ลิ่มเซียนยีวิ่งติดตามเซี่ยงกัวกิมฮงไป คว้ามือเซี่ยงกัวกิมฮงไว้กล่าวเสียงนุ่มนวลว่า จวบจนบัดนี้ ข้าพเจ้าจึงนับถือท่านอย่างจริงใจ เพราะว่าตอนที่จินบ้อเมี่ยลงมือฆ่าคนแม้ว่ารวดเร็วอย่างยิ่งแต่ท่านกลับยังรวดเร็วกว่ามันเป็น10 เท่าร้อยเท่าเพราะว่าท่านฆ่าคนโดยไม่ต้องลงมือเลยแม้แต่น้อย เซียงกัวกิมฮงกล่าวเสียงราบเรียบตอบกลับมาว่า นั่นเพราะว่าจวบจนบัดนี้ เรายังไม่พบคนที่มีคุณค่า พอให้เราลงมือเลยสักคนเดียว ลิมเซียนยีกรอกตาไปมา คนที่สามารถบันดาลให้ท่านลงมือต่อมันในโลกนี้คงจะมีไม่มากจริงๆ แต่อาจบางที มีเพียงคนเดียวเท่านั้น เซียงกัวกิมฮงบอกว่าหลีคิมฮวงหรือ ลิมเซียนยีทำทีเป็นถอนหายใจ คนผู้นั้น คล้ายดังจะล้มลงได้ในทุกเวลา แล้วก็คล้ายดังไม่มีวันล้มลงตลอดกาลนาน มีบางครั้งข้าพเจ้านึกไม่ออกจริงๆว่ามันเป็นคนเช่นไรกันแน่ เป็นวิญญูชนเป็นคนบัดซบ หรือเป็นวีรบุรุษ ดูเหมือนว่า ท่านจะมีความสนใจลี้คิมฮวงอยู่เสมอมา ลิมเซียนยี่หัวเราะเบาๆข้าพเจ้าต้องสนใจต่อมันอย่างยิ่ง เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะตายในเงื้อมมือมัน กับคนรักของตัวเองแม้นะว่าสนใจสักเพียงใด แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ยังพอจะจืดจางไปได้ แต่กับศัตรูของตัวเองนั่นกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าคิดว่า ท่านต้องเข้าใจเหตุผลนี้ยิ่งกว่าทุกผู้คนใช่หรือไม่ เซียงกัวกิมพงกลับตอบมาว่า สนใจก็มีหลายประเภท ท่านแค้นมัน กลัวมัน หรือว่ารักมัน ลิมเซียนยีหัวเราะชอบใจ ท่านตอนนี้ คล้ายดังเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นรู้จักหึงหวงแล้ว เซียงกัวคิมพงอึ้งไป เอาหุยล่ะ แน่นอนเอาหุยย่อมรู้จักหึงหวง เราเพียงแต่ถามท่าน ท่านไฉนไม่ฆ่ามัน ข้าพเจ้าก็ต้องการถามท่าน จินป้อเมี่ยไฉนไม่ฆ่ามัน เราความจริงต้องการให้ท่านลงมือเอง หรือว่าท่านไม่อาจหักใจ ลิมเซียนยีกับพริบตา ก่อนจะกล่าวว่า จะฆ่าคนนั้นง่ายดายอย่างยิ่ง แต่หากต้องการให้คนอยู่ในโอวาทของท่านโดยสิ้นเชิงนั่นกลับเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก อย่างน้อยตอนนี้ข้าพเจ้ายังหาคนที่เชื่อฟังคำพูดเหมือนกับอาหุยไม่ได้เลยสักคนเดียว นางโถมไปในอ้อมอกของเซี่ยงกัวกิมฮงกล่าวเสียงนุ่มนวล แต่ที่ข้าพเจ้ามาหาท่านวันนี้ ไม่ได้ต้องการทุ่มเถียงกับท่าน หากท่านต้องการให้ข้าพเจ้าฆ่าอาหุยจริงโอกาสหน้ายังมีมากมายนัก ข้าพเจ้าก็คงจะต้องเชื่อฟังคำพูดของท่านแล้ว ไม่มีผู้ใดสามารถเกิดโทสะต่อนางได้ ลิ่มเซียนยีเหมือนกับเป็นลูกแมวซุกซนตัวหนึ่ง แม้นะว่าบางครั้งจะข่วนบ้าง แต่คนถูกข่วนก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะว่านางได้เลียแผลที่ข่วนแล้ว ข่วนเสร็จก็เลียแผลให้ เหมือนกับที่ทำกับเซี่ยงกัวกิมฮง เซี่ยงกัวกิมฮงเพ่งนองหน้านางแน่วนิ่ง ใบหน้าลิ่มเซียนยีภายใต้แสงสีของอาทิตย์ยามสนธยา คล้ายดั่งใช้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆก็แตกปริ ลมในฤดูชุนเทียนนุ่มนวลเพียงใด ยังคงไม่อาจทัดเทียมลมหายใจอันหอมกรุ่นของนางได้ ศีรษะของเซี่ยงกัวกิมฮง ก้มต่ำทีละน้อย ในขณะที่ริมฝีปากของมันใกล้จะสัมผัสกับของนาง นางพลันล้มลงจากอ้อมแขนของมันและล้มไปบนพื้น แต่ทันใดนั้นแก้วตาของเซี่ยงกัวกิมฮงก็หดวูบไป ท่วงท่าของมันยังคงไม่เปลี่ยนแปลปลายนิ้วยังไม่สั่นไหว มันไม่ได้เหลือบมองลิ่มเซียนยีสักแวบเดียวเพียงแต่จับตามองหญ้าเหลืองซีดบนพื้นด้วยความเย็นชา แต่บนพื้นไม่มีสิ่งใด เนิ่นนานให้หลังปรากฏเงาร่างของคนผู้หนึ่ง มีคนมา คนผู้นี้แผ่วเบา มีฝีเท้าคล้ายจิ้งจอกที่กำลังเสาะหาอาหาร เซี่ยงกัวกิมฮงยังคงไม่เหลียวหลัง แต่ลิ่มเซียนยีที่นอนอยู่กับพื้นเริ่มครวญครางขึ้น เงาร่างใกล้เข้ามาทุกขณะจนหยุดยืนอยู่ด้านหลังของเซี่ยงกัวกิมฮง คนผู้หนึ่งกล่าวช้าๆว่า ข้าพเจ้าไม่เคยฆ่าคนทางข้างหลังมาก่อน แต่ครั้งนี้อาจบางทีต้องละเมิดกฎเกณฑ์ เสียงของคนผู้นี้ความจริงกระด้างเย็นชาและหนักแน่น แต่ตอนนี้กลับสั่นระริกด้วยความเดือดดาล นั่นเป็นเสียงของคนที่เตรียมสังหารศัตรูอย่างแน่แท้ เซี่ยงกัวกิมฮงมีเพียงหน้าไม่เปลี่ยนสีเท่านั้นกระทั่งคำพูดยังไม่ได้เปล่งแม้สักคำ เงาร่างบนพื้นเริ่มยกมือขึ้น ในมือมีกระบี่ แต่ยังรีรอไม่แทงออกมา พลันตวาดเสียงเกรี้ยวกราด ท่านยังไม่เหลียวหน้า เซี่ยงกัวกิมฮงกล่าวเสียงราบเรียบว่า ฆ่าคนทางหลังก็สามารถฆ่าตายได้เช่นกันใหญ่ต้องหันไปด้วย คำพูดนี้พอจบประโยค ลิมสินยีลืมตามองนางก็ต้องกรีดร้องสุดเสียงเพราะคนที่มานั้นก็คืออาหุย นางพุ่งกาย ไปประกบเงาร่างของอาหุย อย่างรวดเร็ว เซียงกัวกิมฮงจับตามองอย่างแน่วนิ่ง พลันเริ่มก้าวไปเบื้องหน้าอย่างเชื่องช้า ลิมเสียนยีคว้ามืออาหุยไว้ย้ำไปย้ำมาด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ท่านมาแล้วจริงๆ ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องมาแน่ แค่สองประโยคนี้ นางมิทราบได้กล่าวย้ำกี่ครั้งแต่ละครั้งเสียงของนางจะแปรเปลี่ยนเป็นแผ่วเบาเชื่องช้านุ่มนวลและก็ไพเราะอย่างยิ่ง เสียงนี้เป็นเสียงที่พอจะบันดาลให้ภูเขาน้ำแข็งละลายได้ เฉกเช่นกับหัวใจของอาหุยที่กำลังละลาย ความตื่นเต้นเดือดดาลขุ่นแค้นทั้งมวลก็กำลังละลายไป ข้าพเจ้าทราบ พอท่านกลับไปไม่พบข้าพเจ้าก็จะต้องกระวนกระวายยิ่งจะต้องออกมาหาข้าพเจ้า เห็นใบหน้าที่ซีดขาวร่วงโรยของอาหุยขอบตานางแดงระเรื่อ เพราะต้องการหาข้าพเจ้าท่านคงจะลำบากตรากตรำไม่น้อย เสียงของอาหุย แหบพร่ากว่าเดิม อาหุยกล่าวช้าๆว่า ข้าพเจ้าหาท่านพบ ก็เป็นที่เพียงพอแล้ว ใช่ ขอเพียงหานางพบมิว่าเยี่ยงไรอาหุยต่างทนทานได้ ข้าพเจ้าหาท่านพบ ก็เป็นที่เพียงพอแล้ว ถ้อยคำสั้นๆเพียงไม่กี่คำ แต่ในไม่กี่คำนี้ ได้แฝงความลับที่แม้จะใช้อักษรหลายสิบหมื่นตัวก็ไม่สามารถบ่งบอกบรรยายได้หมดสิ้น ทันใดนั้นประกายกระบี่วูบขึ้น กระบี่ที่อยู่บนพื้นถูกคนเขี่ยขึ้นมา ไม่ทราบเซี่ยงกัวกิมหงมาถึงเบื้องหน้าทั้งสองตั้งแต่เมื่อไหร่ สายตาเย็นชาของมันจับตามองที่คมกระบี่แน่วนิ่ง กระบี่ที่อาหุยถือมา เป็นกระบี่เหล็กกล้าธรรมดาที่อาหุยยืมมาจากคนคนหนึ่งในระหว่างทาง แต่เซียงกัวกิมหงดูคล้ายกับจะสนใจกระบี่เล่มนี้เหลือเกิน ท่านเป็นใคร อาหุยตวาดเสียงเกรี้ยวกราด อาหุยไม่รู้จักเซียงกัวกิมหง เซียงกัวกิมหงไม่ตอบไม่ได้เหลือบมองสักแวบเดียว ตาอันเย็นชาของมันยังคงจับนิ่งอยู่บนตัวกระบี่ มุมปากคล้ายมีรอยยิ้มเล็กน้อยยิ้มอย่างเหยียดหยามดูแคลน ท่านจะใช้กระบี่เล่มนี้มาฆ่าเรา อาหุยตวาดเสียงเกรี้ยวกราดกลับว่า ไม่ว่าเป็นกระบี่ใดต่างพอจะฆ่าคนได้ เซียงกัวกิมหงหัวเราะ แต่นี่กลับไม่ใช่กระบี่ท่านใช้ หากท่านใช้กระบี่นี้น่ากลัวที่สามารถฆ่าได้กลับเป็นตัวท่านเอง กระบี่วูบขึ้นอีกครากระบี่พลิกกลับไปแล้วเซียงกัวกิมหงคีบปลายกระบี่ยื่นด้ามกระบี่เข้ามากล่าวอย่างยิ้มแย้ม หากท่านไม่เชื่อ ทดลองให้ดูก็ได้ มือของอาหุยแม้ยังไม่ยื่นไปแต่กล้ามเนื้อที่ไหล่ได้เกร็งขึ้น อาหุยพลันรู้สึกว่า เมื่ออยู่ต่อหน้าคนผู้นี้มันต้องตกเป็นฝ่ายสนองอยู่ตลอดเวลา อยู่ต่อหน้าผู้อื่นอาหุยไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลยความรู้สึกนี้บีบคั้นจนตื่นเต้นตึงเครียดกระเพาะก็คล้ายกำลังหดตัวเหมือนกับจะอาเจียนออกมาแต่อาหุยไม่อาจรับกระบี่นี้มาได้ ในที่สุด อาหุยก็ยื่นมือออกไปแล้ว แต่พอยื่นมือด้ามกระบี่ก็ถูกมืออีกข้างหนึ่งชิงไป มือที่ขาวผ่องนุ่มนิ่มราวไร้กระดูก ท่านจะฆ่ามัน ท่านทราบหรือไม่ว่ามันเป็นใคร ดวงตาลิ่มเซียนยีคล้ายมีหยาดน้ำมันเป็นผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า อาหุยงงผู้มีพระคุณหมายความว่ายังไง เห็นกำลังจะกอดกันอยู่ชัดๆ แต่ลิ่มเซียนยีก็ไปได้แบบน้ำขุ่นๆว่า ใช่ ลูฮงเสยคุกคามบังคับข้าพเจ้าเคี่ยวเข็นข้าพเจ้าตลอดมาข้าพเจ้าคิดจะฆ่าตัวตายก็ไม่สามารถหากไม่ใช่มันช่วยข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้าน่ากลัว พอพูดถึงตอนนี้ น้ำตานางก็หลั่งไหลจนอาหุยตะลึงตะลาน ข้าพเจ้าความจริงยังเข้าใจท่านควรจะทดแทนพระคุณมันเพื่อข้าพเจ้าแต่บัดนี้ท่าน เซี่ยงกัวกิมฮงพลันกล่าวว่า ฆ่าคน อาจบางทีเป็นหนึ่งในหลายๆประการของการทดแทนบุญคุณ เซียงกัวกิมฮงต้องการให้อาหุยไปฆ่าคนเพื่อทดแทน มันติดค้างเราหนึ่งชีวิต ต้องไปใช้อีกชีวิตหนึ่งมาคืนแก่เรา แต่ที่ท่านช่วยคือข้าพเจ้า ไม่ใช่มัน แต่หนี้ของท่านก็เป็นของมันใช่หรือไม่ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลย อาหุยกลับขบกรามเน้นทีละคำว่าหนี้ของนางข้าพเจ้าชดใช้แมนมาก อาหุยเป็นคนที่ไม่เคยค้างหนี้สินผู้ใด มุมปากเซียงกัวกิมฮงมีรอยยิ้มขึ้น ท่านเตรียมใช้ชีวิตผู้ใดมาคืนกับเรา อาหุยรีบตอบก่อนเลยว่า ใครก็ได้ นอกจากคนผู้เดียว นอกจากผู้ใด ลีคิมหวง ท่านไม่กล้าไปฆ่ามันละสิ ดวงตาอาหุยมีประกายปวดแปรบขึ้นจนเห็นชัด ก่อนจะตอบว่า ข้าพเจ้าไม่กล้า เพราะข้าพเจ้าติดค้างมันมากยิ่งกว่า เซียงกัวกิมฮงถึงกับหัวเราะประเสริฐมากในเมื่อท่านไม่ค้างมันก็ต้องไม่ยอมค้างเรา ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าไปฆ่าใคร เซียงกัวกิมฮงหันร่างช้าๆแล้วก็กล่าวช้าๆกับอาหุยว่า ตามเรามา